เลว แม้ว่าจะอ้างความชอบธรรม ความยุติธรรมหรืออะไรก็ตามแต่ อากากิ ชุนสเกะ ไดการ์ด
捕まえた、今よ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ ก็เราจะมาพูดถึงไดการ์ด ไดการ์ด สูง ยี่สิบห้า เมตร หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัน ประเภทซูเปอร์ Terrestial Defense Corporation Dai-Guard ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงมีนาคม สองพัน บนทีวีมี ยี่สิบหก ตอน สิบสาม ปีหลังจากการหายตัวไปของพวกมนุษย์ต่างดาว เฮเทโรได พวกมันกลับมาอีกครั้งโดยไม่มีการเตือน พนักงานออฟฟิศ สาม คนจากบริษัท ทเวนตี้วัน Century Security Corporation ใช้ไดการ์ด หุ่นยนต์ที่ล้าสมัยและทรุดโทรมเข้ากอบกู้โลก เรื่องราวของไดการ์ดเล่าถึงกลุ่มเอกชนและพนักงานคนปกติ กับหุ่นยนต์ที่ไม่ได้ล้ำเลิศอะไรนัก แต่เข้าต่อสู้ด้วยความตั้งใจ ศัตรูที่พวกเขาต้องเผชิญ นอกจากมนุษย์ต่างดาว กลับเป็นเรื่องผลกระทบและวิธีการปฏิบัติที่ต้องเป็นแบบแผนของภาครัฐ ข้อมูลจำเพาะ ระบบปฏิบัติการ Microsoft ในเกม Super Robot Wars ช่วงเริ่มต้น ไดการ์ดเล่นยากมากและไม่เก่งเลย โจมตีไม่แม่นไม่แรง ทำได้เพียงเติม อี เอ็น ให้ยูนิตอื่น จนผู้เล่นไทยบางคนเรียกว่าไดกาก แต่ช่วงหลังจะเริ่มมีอาวุธและอัปเกรดทำให้เก่งขึ้นมาก ซีรีส์พยายามสะท้อนภาพความเป็นจริงและผลกระทบในสังคม หลายๆแง่มุม เช่น ฟิสิกส์การเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ยักษ์ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ คดีความการฟ้องร้อง กองทัพที่หาว่ากลุ่มตัวเอกแย่งหน้าที่
サラリーマンだって平和を守れるんだ。
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ อาคางิ ชุนสุเกะ ไดการ์ด นักบินหลักของไดการ์ด หัวแข็งและยึดมั่นในอุดมคติ เขามีความฝันอยากเป็นนักบินประจำหุ่นยนต์ยักษ์ และเป็นโอตากุหุ่นยนต์ ไดการ์ดบังคับด้วยนักบินสามคน ที่นอกจากซุนสุเกะแล้ว จะเป็นโมโมอิ อิบุเกะ ทำหน้าที่ navigator และเคอิชิโร่ อาโอยาม่า วิศวกรประจำเครื่อง ในเกมสามารถใช้พลังจิตจากทั้งสามคนได้ ซีรีส์ออน แซด
みんなの安全を守る。それが俺たちの仕事なんだ。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
くらえ！
ターゲットロック。
大ホイール臨界グレートノットパニッシャーシュート！サラリーマンだって平和を守れるんだ。